สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ Saosurin พาเพื่อนมาเก็บสะเดาจ้ะ สะเดาฝรั่ง อันนี้ต้นใหญ่แล้ว นี่ นู่นยอดมันงามๆนี่จ้ะ เพื่อนจ๋านี่ ยอดงามๆเลยเนี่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 ยนี่ นี่ นี่นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะเนี่ยเห็นนะ สะเดาฝรั่งจ้ะ นี่ ต้นนี้กำลัง ออกยอดจ้ะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนเนี่ยออกเนี่ยเห็นไหม เนี่ยปีที่แล้ว Saosurin ก็เก็บตรงนี้แหละเนี่ยกำลังออกยอดจ้ะนี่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 อันนี้โตแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเก็บได้แล้วเนี่ยเห็นไหม เพื่อนจ๋าเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยสะเดาฝรั่งจ้ะ เนี่ยนี่ยอดงามยอดกำลังพอดีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยอดงามๆเลยจ้ะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเพื่อนกำลังแตกออกเนี่ยเห็นไหม นี่สะเดาฝรั่งจ้า มาเก็บกับ Saosurin นะคะ เนาะ นี่ นี่ เห็นไหมเพื่อนเนี่ยนี่ นี่จ้ะสะเดาฝรั่งเนาะเพื่อน ยอดงามๆเลยจ้ะเนี่ยปีที่แล้ว Saosurin ก็เก็บอยู่นะ เนี่ยเห็นนะ ไปเก็บต่อจ้าเก็บต่อจ้า นี่มาเจออีกต้นหนึ่งแล้วเนี่ยเพื่อนกำลัง กำลังพอดีเลยกำลังงามเลยจ้ะเนี่ยเพื่อนจ้าเนี่ย นะ นี่ เนาะ นี่ยอดงามๆอือฮึ นี่จ้า นี่จ้าเพื่อนจ้าสะเดาฝรั่งจ้านี่ ไปต่อจ้าไปต่อจ้านู่น Saosurin พาเพื่อนมาเดินนี่ Saosurin มาเดินคนเดียว นี่จ้ะ นี่จ้า ผักสะเดาฝรั่ง มาเก็บกับ Saosurin นะคะ เนาะเดี๋ยว Saosurin พาไป เดินต่อจ้ะเดินต่อจ้ะ เดินต่อจ้า ไป เดินต่อ แดดดีแดดร้อนจ้า เนาะ แดดดีแดดร้อนมาเดินป่าเนาะ นี่สาวเพื่อนๆจ้ะ Saosurin เจออีกแล้วจ้ะนี่ ต้นนี้ต้นนี้งามๆเลยจ้ะ เพื่อนๆจ้ะนี่ นี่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 เห็นไหม เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย งามๆเลยจ้ะเนี่ยเพื่อนจ้ะ เนาะ โอ้ยเนาะเก็บยังไงเนาะ เนี่ย นะ ยอดงามๆเลยจ้ะเพื่อนจ๋านี่ เนี่ย ไปต่อจ้ะ Saosurin พาไปเก็บต้นอื่นต่อจ้ะ นี่อันนี้ก็โอ้ยอดงามมากจ้ะ นี่ก็กำลังแตกยอดโอ้ตายแม่เอานี่ นี่เห็นไหม ไปเชิญเพื่อนจ้ะเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นู่น โอ้ต้นนี้งามมากจ้ะเพื่อนจ้ะ โอ้ เพื่อนจ้านี่ต้นนี้งามมากจ้ะนี่ เห็นไหม สะเดาฝรั่ง นี่ เก็บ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  นี่ Saosurin ได้กำหนึ่งก็พอแล้วจ้ะเก็บกำเดียวนี่ Saosurin มาถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าต้นเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนาะเนี่ย เนี่ย เก็บกำเดียวพอจ้ะเนาะ ไปต่อจ้ะ Saosurin พาชม พาเดินชมป่าเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย โอ้ เหนื่อยจ้ะ โอ้ยตายละ แดดดีมากจ้ะเพื่อนจ้าเนาะ กำเดียวพอจ้ะเพื่อนจ้า สะเดาฝรั่งเนาะ คลิปนี้ Saosurin ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ Saosurin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะ นี่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้า Saosurin อยู่แถวนี้เด้อจ้าชนบทจ้ะ โน่นน่ะบนเขาเห็นเขา นี่ อยู่ชนบทเยอรมนีจ้าเนี่ยเนาะ เดินป่าเดินเขาเก็บผักป่าจ้า